นางเอกดังยกครอบครัวกลับบ้านเกิดที่ฝรั่งเศส อบอุ่นพร้อมหน้าญาติญาติ เดินทางออกนอกประเทศในรอบหลายปี สำหรับนางเอกหน้าใสแห่งวิกสามพระรามสี่เดียร์น่าฟลีโป สาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสหลังจากสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลายการเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น งานนี้สาวเดียน่าแพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้ากลับบ้านเกิดคุณพ่อที่ประเทศฝรั่งเศสพร้อมกับครอบครัว เพื่อไปเที่ยวพักผ่อนและเยี่ยมญาติทางฝั่งคุณพ่อด้วย ทริปนี้นอกจากจะเห็นได้ภาพสวยๆวิวงามอร่ามตาจากอินสตาแกรมของสาวเดียน่าแล้ว ขณะเดียวกันในอินสตาแกรมของคุณแม่เธอก็ได้เผยภาพสุดอบอุ่นเดียน่าพี่ชายฝาแฝดพร้อมกับญาติญาติ ยิ้มแฮปปี้กันอย่างสนุกสนาน